ออกคนละครึ่งยังโอเคนะลูก ยังดูแบบได้อยู่ แต่คนที่ดีที่สุดประเสริฐสุดคือให้ไม่ให้เราออกเลย นะคะการไปเดทเนี่ยไม่ใช่เราจะแบบโอ๊ยกูกอบโกยกูได้กินฟรี กูได้กินฟรีนะคะกูได้กินข้าวฟรีไม่ใช่ การออกเดทคือการได้ดูทรงผู้ชายว่า ตกลงมันเป็นคนแบบไหนมันมันเป็นสุภาพบุรุษไหมการที่ผู้ชายไปขอผู้หญิงออกเดทคือผู้ชาย นัดผู้หญิงไปเดท ยกตัวอย่างไม่ต้องผู้หญิงผู้ชายหรอก เราอะ ชวนน้องสาวไปกินข้าวอะเฮ้ย เอไปกินข้าวกับพี่หน่อย มามามา ใจเราอะเป็นพี่ ชวนน้องกินข้าวกูต้องเลี้ยงแล้วน้องกว่าจะออกมาจากบ้านเราต้องเลี้ยงน้องแล้วล่ะใจเราอะ เช่นกันกับผู้ชายเราชวนผู้หญิงเขากว่าจะออกจากบ้านแต่งหน้าทำผมเป็นชั่วโมงรอมึงกูตื่นตั้งแต่ตีห้ามึงเดทกูสิบโมงกูตื่นตั้งแต่ตีห้าเห็นใจด้วยกูตื่นเช้าปกติกูตื่นสิบโมง เห็นใจกูด้วย กว่าเขาจะแต่งเนื้อแต่งตัวไปเดทกับคุณน่ะ สิบโมงอะ น้ำใจ ดังนั้นเวลาผู้ชายไปชวนผู้หญิงออกเดทอะ จำไว้นะลูกเขาอยากแสดงความแมน การเป็นผู้ชายให้ผู้หญิง ประทับใจ ถ้ามึงนัดเพื่อนเออออกคนละครึ่งว่ากันอย่างหนึ่งถ้ามึงนัดเพื่อนทำรายงานนัดเพื่อนคุยธุรกิจออกคนละครึ่งกูไม่ว่าเลย แต่นี่คือนัดในฐานะคู่เดทในฐานะคนที่เขาอยากแสดงออก act like a man เห็นไหมถ้าเจอคนจริงคือเขาจะไม่ยอมให้เราออกเลย แต่ไม่ใช่เราจะไม่ออกเลยเราก็ต้องทำท่าแบบเออล้วงกระเป๋า นะคะบางคนแม่งกูล้วงแล้วล้วงเข้าล้วงออก มึงยังไม่จ่ายสักทีอ่ะกูออกคนละครึ่งแล้วกันกับมึงแล้วกันบางคนนะคะเจอ แล้วก็ทำเป็นโอ๊ย ไม่เป็นไรพี่ออกเองโอเคเก็บลิฟต์เก็บเลยนะมึงรีบรูดซิป โอเคค่ะขอบคุณนะคะพี่นะคะขอบคุณนิดนึงเป็นเป็นเป็นมารยาท แต่หล่อนต้องบอกว่าคราวหน้า เดี๋ยวหล่อนอาจจะเป็นคนซื้อตั๋วหนัง ให้เขาออกเมนหลักออกค่าข้าว นี่นั่นหล่อนอาจจะช่วยเขาออกค่ารถหล่อนอาจจะช่วยเขาออกค่าทางด่วนหรืออะไรก็แล้วแต่มันดูน่ารัก การที่ผู้ชายเจอผู้หญิงที่ช่วยออก ช่วยออกบ้าง น่ารักแต่ถ้ามาหารคนละครึ่งมันอาจจะดูน่าเกลียดไป นะคะ